สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ ล้างรถเลยเห็นไหมมันจะมีคราบ เหมือนกับเป็นคราบน้ำนะครับ เกาะอยู่บนกระจกนะครับผม วันนี้นะเดี๋ยวจะมา บอกเทคนิคนะครับ วิธีขจัดคราบน้ำคราบหินปูนบนกระจกรถยนต์นะครับผม ซึ่ง บางคนนะอาจคิดว่าปัญหาคราบน้ำเกาะติดแน่นบนกระจกเนี่ยเป็นปัญหาเล็กน้อยนะ แค่ล้างรถเช็ดออกก็พอแล้วถูกไหมครับ แต่คราบน้ำเหล่านี้นะครับผมบางครั้งนะมันอาจจะทิ้งคราบหินปูนปนเปื้อนมาด้วยนะทำให้เมื่อจอดรถทิ้งไว้แล้วโดนแดดเผานานๆน้ำที่มีอยู่ก็จะระเหยไปหลงเหลือไว้เพียง คราบหินปูนที่เกาะติดแน่นทนนะครับผมต่อให้ใช้ใบปัดน้ำฝนนะก็ปัดไม่ออกนะครับแม้กระทั่งนำรถเข้าไปคาแคร์เพื่อไปขัดเคลือบสีคราบหินปูนก็ยังไม่หลุดออกไปนะครับเห็นแล้วขัดหูขัดตาที่สุดเลยนะครับ แถมยังทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่แย่ลงอีกด้วยนะ ซึ่งวิธีการขจัดคราบน้ำคราบหินปูนนะบนกระจกเนี่ยให้หายไปเนี่ย และได้ผลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำมีประมาณ2วิธีเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะว่าผมจะ มี ของเหลวอยู่2แบบนะครับ อันนึงแบบใส อันนึงแบบสีนะ เดี๋ยวเราจะมาลองของเหลวแบบใสดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวมาลองแบบใสกันก่อนนะ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะมันสะท้อนเหลือเกินนะ ในกรณีที่คราบยังติดไม่แน่นมากนะครับผม หรือเพิ่งเกิดคราบนะ ให้ใช้นี่ของเหลวใสอันนี้ก็คือ น้ำส้มสายชูนะครับ มาหยดใส่สำลีหรือผ้าสะอาดนะ แล้วค่อยๆขัดและเช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่ผ้าสะอาดไม่มีผมใช้นี่แหละ ผ้าที่ผมใช้ประจำนะ อย่างที่บอกไปนะอันนี้กรณีที่คราบมันยังแบบไม่ได้ทิ้งไว้นานนะครับ น้ำส้มสายชูเอาอยู่นะบอกไว้เลย แต่เนี้ยอาจจะออกไม่หมดเพราะว่าผมทิ้งไว้ค่อนข้างสักพักละ โดนทั้ง แดดความชื้นต่างๆนานานะ แต่ถามว่าดีไหมดีกว่าเดิมออกเลยมันก็ออกนะครับผมในระดับหนึ่ง กรณีใช้น้ำส้มสายชูนะครับ มันยังออกไม่หมดนะ เดี๋ยวมาลองวิธีที่2กันวิธีที่2นะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำสีฟ้านี้นะครับผม นี่แต่ละยี่ห้อก็สีอาจจะไม่ใช่สีฟ้าเสมอไปนะ มาบอกกันดีกว่ามันคืออะไร กรณีที่2นะครับผมในกรณีที่คราบติดแน่นมากนะครับติดลึกและฝังแน่นสุดๆเลยนะ ลองใช้วิธีแรกแล้วมันไม่ออกให้เปลี่ยนมาใช้กรดเกลือ งงละสิกรดเกลือคืออะไรหาจากไหนวะ หรือมันก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำนั่นเองนะครับ ที่มีส่วนผสมของกรดเกลืออย่างน้อย 10-20% ซึ่งอย่าให้เกินกว่านี้นะอันนี้ผมไปใช้ยี่ห้อหนึ่งเมื่อกี้ดูละกรดเกลือ มันประมาณ 15% นะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ควรสวมถุงมือยางป้องกันในการทำความสะอาดด้วยนะ ไม่มีถุงมือยางไม่เป็นไรแต่เวลาเพื่อนๆทำจริงแนะนำให้ต้องใช้ใส่ถุงมือยางนะเหมือนเราล้างห้องน้ำนะครับผมอันนี้เป็นการสาธิตแบบเบื้องต้นนะผมขออนุญาตไม่ใส่เครื่องป้องกันแล้วกันนะครับนอกจากนี้นะครับระวังอย่าให้เข้าตาด้วย และอย่าให้น้ำยาห้องน้ำนะครับสัมผัสกับตัวรถขอบยางต่างๆและส่วนอื่นๆของรถยนต์นะครับผมให้โดนแค่เฉพาะกระจกอย่างเดียวนะเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะมันอาจจะไปกัดกร่อนและสร้างความเสียหายให้แก่รถยนต์ของคุณได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมอันนี้บอกไปขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ เหมือนล้างห้องน้ำแหละ ไม่มีอะไรอ่ะ เราก็เหมือนกันเช็ดเช็ดถูถู เอาผ้าสะอาดเช็ด เฮ้ยออกว่ะ อันนี้ออกจริงผมก็ไม่รู้จะให้เพื่อนๆดูรูปยังไงนะแต่มันออกจริงๆคราบมันออกจริงอันนี้พูดเลย พูดไม่ได้อวยเลย มันออกจริงๆมันออกจริงๆคราบแต่ต้องใช้แบบใช้แรงขัดหน่อยอะ แต่เมื่อกี้ใช้น้ำส้มสายชูใช่ไหมขัดแทบตายไม่ออกว่ะอันเนี้ยออกนะแต่คุณก็ต้องใช้แรงขัดด้วยนะครับผม แค่แบบถูเบาๆไม่ออกหรอกครับมันต้องขัดด้วย โอเคได้ผลเว้ยอันนี้ได้ผลจริงนี้ได้ผลจริงบอกเลยนี้ได้ผลจริงๆ คราบหายเลย ไม่รู้จะให้ดูยังไงเหมือนกันแต่คราบมันหายจริงเนี่ยบริเวณเนี้ย คราบมันหายจริงๆ แต่ถ้ามันแบบมันยังไม่ออกอีกมันซวยจริงๆมันไม่ออกจริงๆน้ำยาล้างห้องน้ำก็ไม่ได้ผลละอ้าวคราวนี้ต้องใช้ตัวช่วยเพิ่มก็คือว่า ให้ใช้ใบมีดโกนนะครับค่อยๆขูดคราบหินปูนออกมาก่อนนะจากนั้นค่อยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำขัดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คราวนี้ผมว่ามันออกได้แน่เลยนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ หากไม่มั่นใจหรือกลัวการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ แล้วจะโดนส่วนอื่นของรถยนต์นะให้ไปซื้อน้ำยาขจัดคราบน้ำบนกระจกรถโดยเฉพาะมาใช้งานแทนก็ได้นะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะมีขายกันเยอะแยะเลยนะครับนอกจากนี้นะครับคุณควรเคลือบกระจกหลังทำความสะอาดทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อจะได้ป้องกันการเกิดคราบน้ำ คราบปูนในครั้งต่อไปนะครับผม แต่อย่างที่บอกไป2วิธีแรกนี่คือวิธีการที่เหมือนกับว่าเราหาของใช้ภายในบ้านมา ทำความสะอาดเองได้นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีน้ำยา โดยเฉพาะอยู่แล้วก็ลองทำดูนะครับผมไม่ได้เฉพาะแค่กระจกรถยนต์นะกระจกบ้านกระจกห้องน้ำนู่นนี่นั่นก็สามารถทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะเป็นอีกเรื่องที่ผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ